การเลือกตั้งมันก็เสร็จสิ้นแล้วถ้ากกต.พบว่าที่ใดต้องเลือกตั้งใหม่ก็ว่าไปจัดการไปตามตามที่ว่านะครับภูมิใจไทยไม่มีความเห็นเรื่องเรื่องนี้จนกว่าเรา จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ ของกกต.ในวันที่เก้าพฤษภานะครับยืนยันวันนี้ยังเหมือนเดิม นะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ยังไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับภูมิใจไทยอยู่เฉยๆตอนนี้ รอเก้าพฤษภา นี่คือสิ่งที่หัวหน้าท่านยืนยัน และเหมือนที่ว่าเหมือนเดิมก็คือพรรคก็บอกว่าเรื่องการตัดสินใจในทางการเมืองไงก็เป็นเรื่องของหัวหน้ากับเลขา นะครับ รอเก้าพฤษภาเลยครับ
ไม่มีผลอะไรใช่ไหมให้การที่เขาประกาศแบบนี้
อ่าไม่ไม่ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ
ไม่มีผลกับภูมิใจไทย
ไม่ทราบคือเป็นการทำของฝากนู้นผมก็ไม่ทราบแหละใช่ไหมครับ ว่าไปเรื่อยๆนะการเมืองมันยังไม่เริ่มนับหนึ่งเลย ใช่ไหมพอนับคะแนนก็ยังมันนับไม่เสร็จเลย